สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาทำนะคะ ยำพริกเกลือนะคะส้มโอค่ะนี่ อันนี้เราปอกไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปอก เราก็มาเอานี่นะ นี่นะคะจะปอกส้มโอนะคะปอกเปลือกไป นี่เป็นลูกขนาดนี้นะคะอันนี้เรากินลูกเล็กก่อนนะคะเพราะเราจะทำน้อยๆนะ เฉพาะทานนะคะเฉพาะทาน นี่ค่ะปอกออกมาเลยจ้า ปอกเอาเนื้อเอาเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วเราก็รีบผ่าอย่างนี้เลยง่ายๆนะคะ นี่จะเป็นใบเล็กนะ เดี๋ยวเราจะใส่จานเอาไว้จาน ออกนะคะสงสัยจะเปรี้ยว อันนี้จะเป็นใบน้อยเนาะน้อยๆนะคะ ใบไม่ใหญ่ มันเนื้อมันจะแน่นนะคะ เปลือกมันจะแน่นนะคะ มันจะติดกับมันไม่ออกเป็นแบบนั้นนะ ค่ะจะปอกแบบนี้เลยจ้ะ แล้วเราก็แบะออก นะคะแบะแบบนี้นะคะออกเอาเปลือกออกให้หมด นี่ค่ะ ให้เหลือเนื้อนี้เลยจ้า ค่ะ แกะอันก่อน ซุดซาซุดซาเลยนะคะน้ำลายไหลเลยจ้า นี่นะคะแล้วก็เอาเนื้อออกเอาเปลือกออกนะ เอาเฉพาะทำเฉพาะทานนะคะ ทำเฉพาะทานอย่างเดียวจ้ะทำง่ายๆนะคะ ใส่พริกป่นใส่น้ำตาลทรายใส่เกลือแค่นี้พอแล้ว ใส่ถั่วหน่อยนึง น้ำลายไหลไหมคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะปอก เราจะปอกไม่หมดหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใช้ยำ เฉพาะทานนะคะ ส้มโอวิตามินสูงมากนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าเปรี้ยวเปล่าเพราะยังไม่ได้ชิม นะคะส้มโออันเนี้ยถ้าใบเล็กนี่ถึงใส่เพื่อเพิ่งแตกเนื้อสาว ส้มโอเล็กๆฉายาครับ เพิ่งแตกเนื้อสาวจ้า นี่เนื้อจะใหญ่หน่อยนะคะ เราจะยำเฉพาะไม่หมดนะคะไม่หมดลูกนะ ไม่หมดลูกนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เปลือกนี่นะคะเอาไว้ในห้องได้เลย ดับกลิ่นได้เลยค่ะเปลือก ส้มโอนะคะดับกลิ่นสบายๆเลยจ้า มาเราก็มาทำการยำเลยนะจ๊ะ นี่เราก็แบ่ง ค่ะ แบะเอานะคะ แบะเอา มือล้างเรียบร้อยนะคะ ล้าง เจล สะอาด เรามานั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่พริกเกลือเราใส่ธรรมดานะคะคลุกเคล้ากันไป คลุกเคล้ากันไปนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทรายขาวนะคะแล้วก็เกลือประมาณสักช้อนเล็กๆค่ะ ไม่ต้องเผ็ดมาก พอดีพอดี ขอตีนะคะที่ดังๆตีแมลงวันไม่รู้เข้ามาจากไหน ภาษาบ้านมีมุ้งลวดไม่รู้เข้ามาได้ไง แมลงวันนี่นะคะเดี๋ยวถ้าไปตอมแผลหรืออะไรเจ็บมากนะ เจ็บ มากเลยนะคะ เจ็บเป็นแผลอย่าให้แมลงวันตอมเด็ดขาดเลยเชื้อโรคเข้าไปอีก นี่นะก็ใส่นี่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวไปเอาสารพีใหญ่ๆมา ทำไม่ค่อยเยอะทำพอกินนะคะ ทำพอกินจ้า ไม่มีอะไรมากนะคะทำเนี่ย เอาที่เท่าที่มีช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ยนะคะหาของกินยากตลาดก็ปิด ทำความสะอาดตลาดทั้ง3 วัน ไปไม่ได้เลย ต้องรอรถอย่างเดียวนะคะ ค่ะอ้าวตายตายพริกป่นไม่มีเดี๋ยวเราสักพักนะคะไปเอาพริกป่นก่อน ไปเอาพริกป่นจ้า มีอะไรก็ทานได้เลยนะคะไม่ต้องครบหรอกค่ะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ครบนะคะทำที่แบบว่า ในยุคจรวดนะคะ ทำแบบง่ายๆ เราอยากทำแบบไหนกินแบบไหนเราก็ทำไปเลยนะคะ พริกป่นเดี๋ยวขอล้างมืออีกสักครั้งนะคะเพื่อความสะอาด วันหนึ่งอยู่บ้านนะคะล้างมือโห วันนึงไม่รู้กี่ครั้งออกข้างนอกก็ ล้างมือ กลับมา ล้างมือ ทำอะไรก็ล้างมือ นี่นะคะแค่นี้แหละค่ะอาหาร ง่ายๆแต่กินใจนะคะ อยากให้อร่อยนะใส่ถั่วนี่ลงไป กินแล้วหวานหวานเปรี้ยวๆกรอบๆเนี่ยใส่ถั่วนี่นะคะ เชื่ออร่อย ปลาชนิดนี่อาหารหลักอาหารอะไรไม่รู้สูตรอะไรไม่รู้ สูตรของฉันเองจะเรียกว่าสูตรของฉันเองแปลกๆหน่อยนึงทำซ้ำๆแบบ เหมือนๆก็น่าเอาแบบนู้นมาทำแบบนี้มาทำให้ดูนะน่ากินหน่อย เห็นไหมคะคลุกเข้าไปแล้วจะอร่อยมีถั่วด้วย เนี่ยเราลืมเอาออก นะคะ มันจะกรอบค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะ อย่างนี้แหละค่ะจะอร่อย อร่อยมากนะคะเต็มจานเต็มช้อนเลยจ้า ช่วงยุคจรวดนะคะ มีอะไรก็ทำทานได้นะคะ ปัจจุบันของจะหาซื้ออะไรก็ต้องระวังแล้ว อยู่กรุงเทพนี่ก็โอ้ กลัวกันเหมือนกันนะคะ ต้องแบบว่าคอยดูแลตัวเองมากกว่า เพราะว่ามันเป็นเยอะน่ะนะ ถ้ามัวแต่ว่ารอไม่ไหวเราก็ต้องดูแลตัวเอง ทุกวันกินใบหูเสือนะคะทุกวันเลยค่ะมันแก้ระคายคอพอมีน้ำมูกหน่อยก็เอาใบหูเสือนะเคี้ยวเนี่ยวันนี้เคี้ยวไปประมาณ10 ใบแล้วนะ รู้สึกว่าคอนี่โล่งโปร่งเลยใบหูเสือนะคะ ปลูกเอาไว้นะคะประจำบ้านเป็นสมุนไพรชั้นดีเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ แบบยำง่ายๆนะคะ ยำง่ายๆมีถั่วด้วยนะคะยำเนี่ย มีถั่วนะคะ ถั่วอร่อยนะคะเนี่ย แล้วเราโรยถั่วไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เราขอใส่มือนะคะข้างนี้ดีกว่า นี่นะคะ โรยพอแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะทำง่ายๆอยากทานแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยจ้ะ นี่ค่ะ ยำส้มโอนะคะ กระถั่วนะคะยำส้มโอกระถั่วนะคะแบบแซ่บๆเลยถึงใจถึงใจถึงใจเราเลยนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า